สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ present sim แล้ว แต่จะเป็น past simple นะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ในอดีตนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับน้องๆที่ดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคุณเดชจะบอกเลยว่าวิดีโอของคุณเดชเนี่ยจะแบ่งออกเป็น tense 12 tense แต่จะทยอยลงนะคะ และก็ในแต่ละ tense เนี่ยก็จะแบ่งย่อยอีกเป็น 2 วิดีโออีกในแต่ละ tense นะคะ เพราะว่าจะแบ่งเป็นตัวเนื้อหาและก็ตัวแบบฝึกหัดนะคะ น้องๆก็สามารถไปตามดูกันได้นะคะ โอเค ตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ เรา <laughs> กำลังแบบเหนื่อยกับตัวเองงงกับตัวเองมากนะว่ามันลิ้นพันมากๆเลย เพราะว่าอัดวิดีโอหลายวิดีโอนะ อ่ะ ไม่ตั้งสติกลับมาค่ะ อ่ะ เราจะเริ่มที่ past simple past เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคืออดีต ถูกไหมคะ simple ก็คืออดีตแบบง่ายๆ เอ๊ะแสดงว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนนะคะ หนูก็มาดูข้างล่างกันก่อนนะ เหตุการณ์ของ past sim เนี่ย past คืออดีต แน่นอนว่ามันต้องเป็นเรื่องอดีตแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่หนูทำหรือเป็นสิ่งที่หนูเคยเป็นในอดีตนะ แล้วเขาก็มักจะมีเวลาบอกด้วยว่าตอนที่ทำอ่ะ ทำแบบนั้นในอดีตอ่ะทำตอนไหน หรือตอนที่เป็นแบบนั้นอ่ะเป็นตอนไหนนะคะอ่ะแต่ถามว่าถ้าจะไม่มีเวลาบอกได้ไหมก็ไม่มีเวลาบอกได้นะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมีเวลามาบ่งบอกด้วยเนาะอ่ะมาดูโครงสร้างกันเลย โครงสร้างเนี่ยน่ารักกรุบกริบมากๆ กรุบกริบยังไงดูซะก่อน นิดเดียวเลยสั้นๆ ประธานบวก verb ช่อง 2 verb ช่อง 2 ก็คือคำกริยารูปอดีต ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนนึกไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงเวลาเด็กๆเนี่ยท่องแบบกริยา 3 ช่องอะ swim swam swum eat ate eaten แบบเนี้ยนะคะ ก็คือตัวแบบ swam ตัว ate แบบนั้นอะนั่นคือรูปช่อง 2 รูปอดีตนะ หรือคำกริยาที่เติม ed นะน้องๆน่าจะเคยเห็นถูกไหมแบบว่าคำว่า play เนี่ยแล้วก็เติม ed เข้าไป played แบบเนี้ยนะคะ น้องต้องเคยเห็นแน่นอน อ่ะ คราวเนี้ยพระเอกเลย หรือว่าเรียกฮีโร่ละกัน เอาฮีโร่หรือพระเอกเลยอะของ tense เนี้ยคือคำกริยา ทำไมล่ะ ทำไมต้องให้เป็นฮีโร่ล่ะ เพราะว่ามีบทบาทมาก มีบทบาทมากๆนะคะ นั่นคือหนูจะต้องสังเกตมันมากๆเลยนะ ต้องสังเกตมันมากๆเวลาหนูใช้คำกริยาเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ามันจะบ่อง โอเค จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะ เอาขอ 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 1 เป็น verb to be verb to be ก็คือ verb ที่เราท่องว่ามันแปลว่าเป็นอยู่คือ ตรงนี้ก็ต้องทำเป็นรูปอดีตเหมือนกัน ก็คือช่องที่ 2 เขาจะกลายร่างถึงการกลายร่างเลยเหรอ ใช่ กลายร่างเป็น was were was were เหลือ 2 ตัว จำได้ไหมว่า verb to be ช่องหนึ่งอ่ะมี 3 ตัวนะ มี is มี am แล้วก็มี are ถูกไหม นี่คือช่องหนึ่ง แต่พอเป็นช่อง 2 ปุ๊บ เหลือ 2 ตัว เหลือ was กับ were แล้ววิธีใช้อ่ะ ก็คือเอาแบบนี้นะ is กับ am เนี่ย มันกลายเป็น was นะ ตัวที่ใช้ is กับตัวที่ใช้ am อ่ะ ก็เวลาจะใช้ was เวลาจะทำเป็นรูปอดีตก็คือเอามาใช้ was นั่นเองนะคะ ส่วน are เนี่ยคือ were อันนี้ออกเสียงว่า were นะ เด็กๆ บางคนออกเสียงว่า were จริงออกเสียงว่า were เนาะ ได้นะ คุณเล่นบอกน้องแล้วว่าคลิปก่อนๆเนี่ย บอกน้องแล้วนะว่า verb to be เนี่ย ให้จำว่า be เก่ง be ช่วยตัวเองได้ be เก่ง be ช่วยตัวเองได้ เอาช่วยทำไมอะช่วยตอนไหนอะเดี๋ยวได้รู้ ช่วยประโยคปฏิเสธกับช่วยประโยคคำถามนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม be เก่ง be ช่วยตัวเองได้ อันนี้จำไปก่อน ต่อไปถ้าคำกริยาที่น้องใช้เนี่ยเป็น verb แท้อ้าว verb แท้คืออะไรอะ verb แท้ก็คือตัวอื่น กริยาตัวอื่นที่ไม่ใช่ verb to be มันแปลว่าอย่างอื่นอะที่ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือนะ ก็ต้องใช้ช่อง2เหมือนกัน และสิ่งที่คุณให้หนูจำให้จำว่าแท้อ่อนแอต้องขอผู้ช่วยนะคะ แท้อ่อนแอต้องขอผู้ช่วย หมายความว่ายังไงอะหมายความว่าพอจะทำเป็นประโยคปฏิเสธนะ ประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามหนูจะต้องเอา did มาช่วย เอา did มาช่วยนะ ถ้าเป็น present sim ที่หนูเรียนไปวิดีโอก่อนหน้าเนี้ยเอา do กับ does มาช่วยใช่ไหม do กับ does เนี่ยมันเป็นช่องหนึ่งของ verb to do ของ verb ช่วย อันนี้เราทำเป็นรูปอดีตอยู่ก็ต้องใช้ did โอเคไหมคะ ใช้ did แล้วนะ ต่อไปทำไมหนูจะต้องระวังเรื่องกริยา เออ น้องก็สงสัยทำไมต้องพูดถึงกริยาล่ะทำไมต้องระวังล่ะ ก็นี่ไง เวลาจะเอามาทำเป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามไงนะคะอ่ะ มาดูกันเลย ถ้าเป็น verb to be เนี่ย บอกแล้วว่าให้จำว่า เออ be เก่งนะ be ช่วยตัวเองได้ แล้วมันเก่งในเรื่องของตอนทำเป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามว่าทำเองได้เลย ไม่ต้องขอช่วยใคร ยกตัวอย่างเช่น จะบอกว่าหล่อนเนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่นะ หมายถึงในอดีตอะหล่อนไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่นะ ตรงเนี้ยไม่ได้เป็น verb to be ถูกไหม was ถ้าจะบอกว่าไม่เป็นก็เติม not ไปเลยสิคะ เพราะว่าเขาเก่ง เป็น she wasn't a student here หล่อนไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่ เหมือนกันถ้าเป็นประโยคคำถาม ไม่ต้องทำอะไรมาก เอา was ไปไว้หน้าประโยค เอา verb to be ไปไว้หน้าประโยค ที่เหลือเหมือนเดิม Was she a student here? Was she a student here? หล่อนเนี่ยเป็นนักเรียนที่นี่หรือเปล่าอะเมื่อก่อนอะนะคะ ที่ต้องพูดว่าเมื่อก่อน เพราะว่าพยายามจะให้น้องๆเนี่ยจำให้ได้ว่านี่เราพูดถึงเรื่องอดีตอยู่นะ โอเคไหมคะอันนี้ได้ละ be เก่ง be ช่วยตัวเองได้ ช่วยตอนไหน ช่วยปฏิเสธและช่วยคำถาม ต่อไปถ้า verb แท้ verb แท้ให้จำ verb แท้อ่อนแออ่ะอ่อนแออ่อนแอตอนไหน อ่อนแอตอนทำปฏิเสธกับคำถามไง คือช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องเอาพี่ did มานะคะ เอาพี่ did มานะคะ เรียกพี่ did อ่ะ เอา did มาช่วยนะคะ ถ้ายกตัวอย่างเลยอ่ะ ตรงนี้ข้างล่าง เห็นไหมว่าเขาบอกว่า she didn't come to school เห็นคำว่า come ไหมคะ come เป็นคำกริยานะ เป็น verb แล้วมันแปลว่ามา ถูกไหมคะ ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือ เนี่ย verb แท้ เราดูออกแล้ว คราวนี้ถ้าจะบอกว่าไม่มา หนูจะพูดว่า she not come หรือ she come not ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ต้องเอา verb ช่วยดึง verb ช่วยมา ก็เอา did มาและอย่าลืมเติม not ด้วยเป็น she didn't come to school แปลว่าหล่อนเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียนนะ หมายถึงแบบในอดีตอะหล่อนไม่ได้มาโรงเรียนนะ หรือถ้าทำเป็นประโยคคำถามก็เอา did สิ เอา did ไปไว้ข้างหน้าสิ ที่เหลือเหมือนเดิม Did she come to school? Did she come to school? หล่อนมาโรงเรียนไหม ได้ไหมคะ อ่ะ จบละนะ สรุปสิ่งที่ต้องระวังคือคำกริยา ทำไมต้องระวังล่ะ ถ้าคำกริยาเป็น verb to be be เก่ง be ช่วยตัวเองได้ แต่ถ้าคำกริยาเป็น verb แท้ แท้อ่อนแอ เอา did มาช่วยด้วยนะอ่ะจำแบบนี้นะคะอ่ะไปต่อคำเตือนที่คุณเอสอยากจะเตือนน้องก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าหนูเห็น did ในประโยคแล้วคำกริยาที่ตามมาต้องเป็น verb แต่แรกบางคนมาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกเนาะ verb แต่แรกคืออะไรอะ verb แต่แรกคือ verb infinitive นะคะ verb infinitive ก็คือ verb รูปดั้งเดิมที่หนูห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing คือหนูอย่าเติมอะไรเขา เขามาแบบไหนให้เขาอยู่แบบเดิม นั่นคือ verb แต่แรก ถ้าเห็น did อ่ะเห็น do เห็น does ในประโยคแล้วนะคะคำกริยาที่ตามมาพูดผิดคำกริยาที่ตามมาต้องเป็น verb แต่แรก โอเคไหมคะอ่ะนี่คือเนื้อหาหลักๆเลยของ past simple tense นะคะ past simple tense โอเคไหมคะอ่ะต่อไปทันไหมถ้าสมมติว่าคนนี้พูดเร็วไปนะ หนูกลับมาดูตอนหลังได้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูเรื่องกริยาช่องที่ 2 กริยาช่องที่ 2 เนี่ย คือมันเป็นบทบาทสำคัญของ past sim เพราะบอกแล้วว่า past sim เนี่ยต้องระวังเรื่องคำกริยา ถูกใช่ไหมคะ past simple ตัวที่มีบทบาทก็คือ verb แต่ต้องเป็น verb ช่อง 2 verb ช่อง 2 เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น 3 ประเภทนะ ประเภทที่ 1 คือคงรูปเดิมไว้ เช่นคำว่า hit คำว่า put คำว่า sprayed คำว่า read แบบนี้รูปมันเหมือนเดิมหมดเลยทั้ง 3 รูป แต่มันอาจจะอ่านไม่เหมือนกันบ้างนะคะ เช่นคำว่า hit ที่แปลว่าตีเนี่ยนะ ก็เป็น hit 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 คงรูปเดิมทั้ง 3 รูป ต่อไปคำว่า put ก็คงรูปเดิม put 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 คำว่า spread ที่แปลว่าแพร่กระจาย spread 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 ถูกไหม แต่ว่าเจ้าตัวนี้เจ้า read ที่แปลว่าอ่าน มันจะเปลี่ยนเป็น read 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 จะเป็นแบบนี้ต้องระวังแต่ว่าเขาคงรูปเดิม รู้แล้วนี่ประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 คือเปลี่ยนรูปไปเลย เช่น swim กลายเป็น swam ถูกไหม buy เป็น bought ถูกไหมอ่ะ teach เป็น taught นะคะ และ eat เป็น ate แบบเนี้ย นี่คือเปลี่ยนรูปไปเลยอ่ะเราก็คืออาจจะต้องไปท่องไปดูนะคะ ไปทวนดู ต่อไปพวกที่เติม ed พวกที่เติม ed เนี่ยเราชอบเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปท่องอะไรเลยใช่ไหมคะอ่ะและการเติม ed เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 3 แบบอีก แบบแรกก็คือ เราเติม ed ได้เลยทำไมพูดผิด เราเติม ed ได้เลย แบบที่ 2 คือถ้ามันลงท้ายด้วย e แล้วก็เติม d ไปเลยสิ เช่นคำว่า love พอเติม d ปุ๊บก็เป็น loved loved แบบนี้ ต่อไปพอลงท้ายด้วย y ล่ะ เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วเติม ed เช่นคำว่า cry ที่แปลว่าร้องไห้ ก็พอเติม ed ปุ๊บ ก็ออกเสียงเป็น cried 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 ได้ไหม ได้แล้วนะ นี่คือช่อง 2 เขาจะมีแบบนี้นะคะ ไปต่อค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ต่อไปเนี่ยขอพูดเรื่องการออกเสียง ขอพูดเรื่องการออกเสียงคำที่เติม ed นิดเดียวนะคะอ่ะการออกเสียงคำที่เติม ed เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือคำที่ลงท้ายด้วยเสียง นี่ย้ำนะว่าลงท้ายด้วยเสียงแบบเสียงตัว f ตัว k k ตัว s ตัว sh sh ตัว ch sh ตัว p p ทั้งหมดเนี่ย ถ้าน้องลองทำแล้วเอามือมาป้องปากอะ่ะ คือมือเปียก k f sh s p แบบเนี้ยนะ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมอ่ะไอพวกลมออกมาแรงๆเนี่ย พอหนูเติม ed ปุ๊บ หนูจะต้องออกเสียงเป็นตัว t ออกเสียงเป็นตัว t นะ เช่นคำว่า stop แบบเนี้ยทำไมหรอ ออกเสียงเป็นตัว t นะ เป็น stopped stopped เนี่ยคำว่า watch ใช่ไหม พอเป็นตัว t เนี่ยเติม ed ปุ๊บ ต้องออกเสียงเป็นตัว t นะ ก็เป็น watched watched แบบเนี้ย laugh gh นี้เป็นเสียงตัว f ใช่ไหมคะ laugh พอเติม ed ปุ๊บ เอ้า ออกเสียงเป็นตัว t สิเป็น laugh อ่ะ แป๊บนึง ขอโทษค่ะ ออกเสียงเป็น laughed laughed แบบนี้นะคะ เหมือนกันกับ work work เนี่ยไม่ใช่ว่า work แล้วก็เข็ดไม่ใช่นะ เป็น worked worked แบบนี้ push ก็เหมือนกันก็เป็น pushed นะคะ Kiss เป็น kissed นะคะ แบบนี้อ่ะฝากไว้ฝากไว้นะคะ ต่อไปถ้าสมมติว่ามันลงท้ายด้วยตัว d หรือตัว t อยู่แล้วให้ออกแบบผสมเสียง it หรือเป็นเสียง it ก็ได้นะ เช่น need เป็น needed นะ paint เป็น painted want เป็น wanted end เป็น ended disappoint เป็น disappointed ได้ไหมคะ ออกเสียงเป็น it หรือ it แบบผสมเสียงตัวท้ายเข้าไป ผสมเสียง d กับ t เข้าไป ได้เนาะอ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือที่เหลือง่ายไหมที่เหลือที่ไม่ใช่ 1 กับ 2 อ่ะ ให้ออกเป็นเสียงตัว d ออกเสียง d d d เบาๆเบาๆนะคะ ได้แบบนี้เบาๆ <laughs> อ่ะเช่นคำว่า love เนี่ยอ่ะพอเติม d ปุ๊บ ก็เสียงว่า loved loved แบบเนี้ย play ก็ออกเสียงเหมือนตัว d เป็น played played allow ที่แปลว่าอนุญาตก็เป็น allowed allowed แบบเนี้ยนะคะ ได้ไหม อันนี้ต้องฝึกนะ แต่ว่าขอพูดนิดเดียวเนี่ย มาพูดนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะอ่ะโอเค ต่อไปมาดูคำใบ้นะ ถึง 10 นาทีหรือยังพยายามที่จะไม่ให้เกิน 10 นาทีนะคะ เราจะมาดูคำใบ้ว่า เอ๊ะคำไหนบ้างเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอดีต 1. คำนี้รู้แน่นอน yesterday แปลว่าเมื่อวาน 2. 2 days ago 2 วันที่แล้วนะ 2 วันที่แล้ว ตรงนี้เปลี่ยนจาก 2 days เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ แบบ 2 weeks ago ก็ได้ ถ้าเห็น ago เนี่ย อ่ะ รู้เลยนะ รู้เลยว่า เอ้ย มันเป็น past sim หรือเปล่า หรือต่อไป last week last ต่างๆ เป็นการบอกว่าสัปดาห์ที่แล้ว last Monday วันจันทร์ที่แล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จำไว้นะว่า เอ้ย นี่มันคือคำใบ้นะ ต่อไปแบบ this morning this morning ก็คือเมื่อเช้านี้ ถ้าเหตุการณ์ที่หนูพูดอยู่อ่ะ มันไม่ใช่ตอนเช้าแล้ว แสดงว่าตอนเช้าเนี่ย กลายเป็นอดีตไปแล้วนึกออกไหม เช่นบอกว่า เมื่อเช้าอะแม่ทำแกงส้มเลยนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ตอนที่พูดอะไม่ใช่ตอนเช้าแล้ว ก็หมายความว่า this morning ก็กลายเป็นอดีตได้ เนาะ ต่อไปค่ะ น้องอาจจะเจออีก เช่นแบบพูดว่า when I was young ก็คือตอนฉันยังเด็กอะเป็นการบอกช่วงเวลาด้วยประโยคที่บอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กอะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาเป็นอะไรนะ และแน่นอนและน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 ะกดหลายรอบแล้วนะ กดหลายรอบแล้วนะ เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยนะคะ และแน่นอน verb ช่อง 2 และคำว่า did เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกมาก ๆ เลยว่าสิ่งที่หนูอ่านอยู่นั้นเป็นอดีต เป็นอดีต โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคแบบเร็ว ๆ เลยนิดนึง เช่นของคำว่า yesterday นะ I went to 7-Eleven yesterday. I went went เป็นช่องสองของคำว่า Go ถูกไหมคะ ก็คือฉันไป 7-Eleven เมื่อวาน ต่อไปค่ะ I talked to you 2 days ago ฉันคุยกับคุณเมื่อ 2 วันที่แล้ว talk ก็เป็นช่อง 2 ใช่ไหมคะ ตรงนี้อย่าลืมนะ talk ลงท้ายด้วยตัว k อ่ะ พอเติม ed ออกเสียงเป็นตัว t นะ เป็น talked ไม่ใช่ talked อุ๊ย คุยไปด้วยแล้วก็เข็ดไปด้วยมันไม่น่าจะใช่นะคะอ่ะ I talked to you 2 days ago ฉันคุยกับคุณเมื่อ 2 วันที่แล้ว ต่อไปค่ะ I came came แปลว่ามาแล้วใช่ไหม เป็นช่องสองคำว่า come I came to see เอ้ย ไม่ใช่ he ค่ะ <laughs> ตาลาย he นะคะ He came to see me last week นะคะ เขามาเจอฉันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ต่อไป My mom cooked cooked My mom cooked this morning แปลว่าแม่เนี่ยทำกับข้าวนะ เมื่อเช้านี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่าง when I was young I was short when I was young ฉันน่ะเคยตัวเตี้ยนะ เคยเป็นไง เคยเป็นไง was เนี่ยแปลว่าเป็นอยู่คือใช่ไหม แต่ถ้าเป็นรูปอดีตเราก็ต้องบอกว่าเราเคยเป็นสิ ฉันเนี่ยเคยอะไรล่ะ เคยเตี้ยนะ ตอนไหนหรอ when I was young อะ ตอนฉันเด็กๆ ตอนฉันเด็กๆ ถ้าพูดแบบนี้คือตอนนี้คือไม่ตัวเตี้ยแล้ว โอเคไหมคะ อ่ะ และนี่คือเนื้อหานะคะของ present เออไม่ใช่ present ของ past sim นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิดีโอที่มันเป็นตัวแบบฝึกหัดกันเลยเนาะ ถ้าน้องไม่เข้าใจสามารถกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกรอบนึง หรือว่ากี่รอบก็ได้จนกว่าหนูจะเข้าใจนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือทั้งหมดของส่วนเนื้อหานะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ